ที่ชายแดนริมฝั่งแม่น้ำโขงจังหวัดมุกดาหารนะคะ เจ้าหน้าที่ทหารพบเรือต้องสงสัยแล่นข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาว เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวขอเข้าตรวจค้น คนขับเรือพอเห็นเจ้าหน้าที่เท่านั้นแหละค่ะ ทิ้งเรือหนีไปเลย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในเรือพบมีสินค้าเกษตรลักลอบนำเข้าอย่างผิดกฎหมายนะคะ เป็นกระเทียม สามร้อยยี่สิบห้า กระสอบ น้ำหนักรวมประมาณ หกพันห้าร้อย กิโลกรัมค่ะ กองร้อยเฉพาะกิจทหารพรานที่ สองหนึ่งศูนย์ห้า หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานที่ ยี่สิบเอ็ด กองกำลังสุรศักดิ์มนตรี รับทราบจากแหล่งข่าวว่าจะมีการลักลอบลำเลียงสินค้าหนีภาษีที่ไม่ผ่านกรรมวิธีศุลกากร บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง พื้นที่บ้านบางทรายใหญ่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลบางทรายใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหาร ทางหน่วยจึงบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ จัดกำลังเฝ้าตรวจและวางกำลังในจุดที่คาดว่าจะเป็นจุดลำเลียงสินค้าหนีภาษีเข้ามา จนกระทั่งเจ้าหน้าที่พบกับเรือเหล็กหนึ่งลำค่ะ แล่นข้ามมาจากฝั่งสปป.ลาว มุ่งหน้าเข้ามายังฝั่งไทย เมื่อถึงกลางแม่น้ำโขง เรือลำนี้ชะลอความเร็วลงนะคะ และดับเครื่องยนต์ เรือลำดังกล่าว แล่นมาจอดถึงที่ฝั่งไทยในที่สุดค่ะ โดยไปจอดที่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงบ้านบางทรายใหญ่หมู่ที่หนึ่ง ในลักษณะท่าทางคนขับมีพิรุธ เจ้าหน้าที่แสดงตัวให้สัญญาณ ให้เรือหยุดเพื่อขอเข้าตรวจค้น พอคนขับเห็นเป็นเจ้าหน้าที่ คนขับอาศัยความมืดทิ้งเรือแล้ววิ่งหลบหนีไป เจ้าหน้าที่พยายามไล่ติดตามตัวคนขับเรือแต่ว่าตามไม่ทันค่ะ จากนั้นเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบเรือลำดังกล่าว พบว่ามีกระเทียมบรรจุอยู่ในกระสอบ แบกกันมาเต็มลำบรรจุกันมาเต็มลำนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจยึดไว้ ของกลางกระเทียมในครั้งนี้มีจำนวนทั้งหมด สามร้อยยี่สิบห้า กระสอบ น้ำหนักประมาณ หกพันห้าร้อย กิโลกรัม รวมถึงเรือเหล็กที่เขาใช้บรรทุกมาด้วยค่ะ หนึ่งลำ ทั้งหน่วยงานความมั่นคงและหน่วยทหารก็ได้ร่วมกันตรวจสอบตรวจยึดของกลางทั้งหมด เพื่อนำส่งศุลกากรมุกดาหารดำเนินการตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป